ฉันก็สั่งไป2กล่อง มันหายไปไหนกล่องหนึ่ง
เออแต่ออเดอร์มันขึ้นมาอย่างละกล่องนะคะ แล้วทางร้านก็ให้มาแค่นี้ ไม่ได้แจ้งว่าของหมดค่ะ
ถ้าแกจะไม่รับผิดชอบก็จ่ายเงินคืนพวกฉันมา
ไม่อย่างนั้นฉันจะร้องเรียนในแอปเอาให้แกโดนแบนไปเลย
CVM Film
สวัสดีค่ะ ฉันลูกหมู เป็นประธานบริษัท CVM Delivery ของที่นี่ค่ะ วันนี้จะเป็นการทดลองงานของพวกคุณวันแรก ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่าจะมีคนมาทดลองงานตั้ง3คน ฉันก็นึกว่าเขาจะคัดแต่คนที่โปรไฟล์ดีๆคะแนนสูงๆแบบพวกเราสองคนซะอีก
ฉันว่าบริษัทก็คงอยากให้โอกาสคนนะ แต่สุดท้ายบริษัทก็ต้องเลือกคนเก่งๆมาทำงานอยู่ละ
ฉันไปทำงานดีกว่าไม่อยากอยู่ใกล้พวกโลโปรไฟล์
อุ๊ยขอโทษนะ อุ๊ยแกเที่ยงแล้วพักกันก่อนเถอะ
เออจริงด้วยเที่ยงแล้วสั่งอะไรกินหน่อยดีกว่า
อุ๊ยงั้นฉันขอสั่งด้วยคนสิ
แกเอาอะไรแกกินอันนี้ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้
ดีอันนี้ก็น่ากินแก
นี่ค่ะ ออเดอร์แรกของคุณฝน
ฉันสั่งไปแค่กล่องเดียวนี่
ไหนข้าวฉันล่ะเร็วๆสิฉันร้อน
นี่ค่ะของคุณ ออเดอร์สุดท้ายของคุณวาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทำไมมีข้าวสองกล่องล่ะคะ ฉันสั่งไปแค่กล่องเดียว
เอ ไม่ทราบนะคะ ที่ร้านใส่ถุงมาให้แบบนี้ ฉันแค่เอามาส่งเฉยๆนะคะ
งั้นทางร้านน่าจะทำเกินมา ฉันฝากเอาไปคืนด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันให้ค่าน้ำมันก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดีจังเลยเนาะ อยู่ๆก็ได้ข้าวมากินเพิ่มตั้งกล่องนึง ไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาท
ต้องขอบคุณยายไรเดอร์ซื่อบื้อนั่นนะ ที่ไม่รู้จักเช็คให้มันดีๆ ป่านนี้โดนหักตังค์ไปแล้วมั้ง
ช่วยไม่ได้ อยากโง่เอง
ถ้าไม่ใช่ข้าวของพวกเธอ ทำไมไม่คืนเขาไปล่ะ ไม่สงสารเขาเหรอ ถ้าเขาถูกปรับขึ้นมาจะทำยังไง
จะสงสารอะไร ก็มันโง่เองนี่ ถ้ารู้จักเช็คออเดอร์ดีๆ ก็รู้แล้วว่าข้าวเกินมา
สมน้ำหน้ามัน ปล่อยให้ถูกปรับไปเลย มามาแกกินข้าวกัน ของฉันน่ากินมากเลยอะ
นี่ค่ะ ข้าวที่สั่งได้ครบนะคะ
ไม่ครบ ฉันสั่งไป2 กล่อง ทำไมได้มากล่องเดียวล่ะ
ฉันก็สั่งไป2กล่อง มันหายไปไหนกล่องนึง
เออแต่ออเดอร์มันขึ้นมาอย่างละกล่องนะคะ แล้วทางร้านก็ให้มาแค่นี้ ไม่ได้แจ้งว่าของหมดค่ะ
แล้วมันจะหายไปได้ยังไง ข้าวทั้งกล่องเลยนะ
ฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ ฉันเป็นแค่ไรเดอร์ มีหน้าที่มาส่งแค่นั้นค่ะ
อย่ามาแถ ฉันว่าแกต้องแอบเอาไปกินเองแน่ๆ ไม่รู้แหละ ยังไงแกก็ต้องหาข้าวมาคืนพวกฉันให้ได้
ฉันเปล่านะ ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะ
นี่พวกเธอใจเย็นๆก่อนสิ เขาอาจจะไม่รู้เรื่องจริงๆก็ได้นะ
ฉันไม่เชื่อ ถ้าแกจะไม่รับผิดชอบก็จ่ายเงินคืนพวกฉันมา
ไม่อย่างนั้นฉันจะร้องเรียนในแอป เอาให้แกโดนแบนเลย
เอางี้ เดี๋ยวฉันจะช่วยรับผิดชอบให้เอง
ได้ งั้นก็จ่ายมาสิ เอาให้ครบนะ ไม่งั้นยายไรเดอร์นี่เดือดร้อนแน่
แต่ฉันขอเป็นเงินสดนะ ไม่รับโอน
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเชื่อว่าคุณไม่ได้ทำ ไม่ต้องคิดมากนะคะ
อุ๊ยเซอร์ไพรส์จัง ไม่คิดว่าจะเจอเธอวันนี้นะเนี่ย
ก็วันนี้เป็นวันประกาศผล ฉันก็ต้องมาฟังสิ
เปล่า ฉันหมายถึงว่าเธอคิดว่าเธอจะได้งานเหรอ เธอถึงมาฟังผลน่ะ
นี่ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ สภาพอย่างเธอไม่มีทางสู้พวกฉันสองคนได้หรอกยังไงยังไงก็ต้องเป็นหนึ่งในพวกฉันที่ได้งานไม่ใช่เธอ ถ้าผลประกาศออกแล้วอยากได้ทิชชู่ไว้ซับน้ำตาก็บอกฉันนะเดี๋ยวฉันหยิบให้
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันจะมาแจ้งว่าวันนี้ท่านประธานจะเข้ามาประกาศผลด้วยตัวเองนะคะ
จริงเหรอครับคุณต้นข้าว
เป็นเกียรติกับพวกเรามากเลยค่ะ
มาพอดีเลย เชิญค่ะ
นี่มันคุณไรเดอร์คนนั้นนี่
คุณต้นข้าวคะ ทำไมถึงปล่อยให้ยายไรเดอร์นี่เข้ามาได้ล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ
เดี๋ยวนะคะ ฉันว่าพวกคุณน่าจะกำลังเข้าใจผิด คุณคนนี้เขาไม่ใช่ไรเดอร์หรอกค่ะ แต่เขาคือประธานบริษัทของเราต่างหาก
ประธานบริษัท
ประธานบริษัท
แล้วคุณปลอมตัวไปเป็นไรเดอร์ทำไมล่ะคะ
เพราะฉันอยากเห็นธาตุแท้ของคนยังไงล่ะ เชิญ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
อ้าว ว่าไงคุณต้นข้าว
นี่คือรายชื่อของคนที่จะมาทดลองงานทั้งหมด ท่านประธานจะให้หนูเรียกมาวันไหนบ้างคะ
เรียกมาพร้อมกันเลยก็ได้จ้ะ
ค่ะ แล้วท่านประธานจะให้หนูเลือกจากคนที่โปรไฟล์ดีที่สุดเลยไหมคะ
ไม่ต้อง โปรไฟล์ดีไปก็เท่านั้น มันวัดกันไม่ได้หรอก
แล้วท่านประธานจะวัดจากอะไรล่ะคะ
ฉันมีวิธีก็แล้วกัน
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราไม่รู้จริงๆค่ะ ว่าคุณปลอมตัวเป็นไรเดอร์คนนั้น
ใช่ครับถ้าพวกเรารู้พวกเราจะไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ
ใช่ค่ะ
ถึงไรเดอร์คนนั้นจะไม่ใช่ฉัน แต่พวกคุณสองคนก็ไม่ควรทำแบบนั้นกับเขานะคะ เขาตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ เขาไม่ควรมาตกเป็นเหยื่อคนเห็นแก่ตัวแบบพวกเธอ และคนที่ฉันจะเลือกให้มาเป็นพนักงานของที่นี่ก็คือ คุณวาลินค่ะ
ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
งั้นแบบนี้ก็แปลว่าพวกเราสองคนตกงานนะสิ
ทั้งที่โปรไฟล์เราดีกว่าแท้ๆ แต่โดนยายนี่แย่งงานไปได้ โอ๊ย
จำไว้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนซื่อสัตย์ กาลเวลาก็จะคัดสิ่งดีๆให้กับคุณ
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย